มาแล้วครับวันนี้เป็นเรื่องของการพยากรณ์นะครับสำหรับราศีต่างๆนะครับแหมในปีหนึ่งนี้ต้องบอกว่าผ่านไปอย่างรวดเร็วทีเดียวนะครับเราก็จะเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันแล้วครับเชื่อว่าหลายคนนะครับคงอยากจะทราบเรื่องของทิศทางนะครับแนวทางในการดำเนินชีวิตนะครับจากดวงชะตาแล้วก็รวมทั้งการพยากรณ์ในวันนี้ด้วยนะครับเพราะนั้นวันนี้เตรียมตัวเลยนะครับจะได้ฟังคำพยากรณ์กันสำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของราศีต่างๆครับ เราเริ่มกันที่ชุดราศีที่เป็นปีแห่งการสร้างตัวนะครับถือว่าดวงดีทีเดียวครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับนั่นคือราศีตุลครับราศีแรกเลยนะครับซึ่งเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับก็จะมีเข้ามานะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมารายจ่ายของคนราศีตุลเนี่ยมีค่อนข้างจะเยอะมากทีเดียวครับในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กำลัง มาถึงนะครับก็แน่นอนนะครับเป็นปีแห่งการเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับแล้วก็เรียกว่าได้เงินมาสักก้อนหนึ่งนะครับคุณก็อาจจะเอาไปลงทุนนะครับหรือว่าที่สำคัญเนี่ยพยายามให้เงินก้อนนี้ที่คุณได้เก็บหอมรอมริบมาเนี่ยงอกเงยนะครับแล้วก็เอาออกไปทำอะไรต่ออะไรที่มีประโยชน์นะครับก็ถือว่ามีกำไรครับมีมากมีน้อยก็แล้วแต่คนแต่ละท่านไปนะฮะแต่ว่าต้องทำให้มันมีการงอกเงยแล้วก็ต่อยอดออกมานะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเก็บอย่างเดียวเนี่ยถือว่ายังไม่สำเร็จสมบูรณ์นะครับต้องมีการออกมาทำธุรกิจตามที่คุณถนัดและคุณศึกษามาด้วยครับรับรองว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นจะเป็นปีแห่งลาภผลของคุณแล้วก็พร้อมมากครับในด้านของการเงินอย่างแน่นอนครับ เอาละครับต่อไปนะครับสำหรับราศีที่เป็นปีแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับถัดมาก็คือราศีกุมนะครับซึ่งเรื่องของการเงินนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับเพราะว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับให้โอกาสในทุกๆด้านครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางทำกินนะครับอาชีพต่างๆครับโดยเฉพาะใครที่มีอาชีพนะครับการค้ากับอสังหาริมทรัพย์นะครับปล่อยเช่าการลงทุนนะครับในสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับอาคารนะครับถือว่าดีมากๆครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับเป็นปีแห่งการปรับตัวครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยหลายท่านก็อาจจะตันๆนะครับหาทางออกยังไม่ค่อยเจอนะครับปีต่อไปถือว่าเป็นปีทองแห่งช่องทางและโอกาสในการสร้างตัวของคุณสำหรับคนราศีกุมครับ ปีแห่งการสร้างตัวของราศีต่อไปนะครับนั่นคือชาวราศีกันนะครับก็ถือว่าเป็นปีแห่งการสร้างตัวก็จริงนะครับแต่ว่าการสร้างตัวของคุณในครั้งนี้ก็อาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะครับเรียกว่าเหนื่อยสักหน่อยนะครับแต่ว่าถือว่าประสบความสำเร็จได้ไม่ยากนะครับในช่วงแรกครับคนราศีกันนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของอุปสรรคแล้วก็ปัญหาต่างๆที่อาจจะถาโถมเข้ามานะครับแต่ขอให้มั่นใจได้เลยครับว่าปัญหาต่างๆนั้นนะครับก็จะผ่านพ้นไปแล้วก็ทำให้คุณนั้นเก็บเป็นประสบการณ์นะครับที่จะก้าวเดินต่อไปเพราะว่าคุณนั้นก็คือนักสู้นะครับคนที่ไม่ยอมแพ้ครับแล้วก็ภาคเพียรทำมันต่อไปสำเร็จแน่นอนครับ ไปกันที่สำหรับทีมราศีที่ปีนี้นะครับมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในทุกๆด้านของชีวิตนะครับก็เตรียมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้เลยนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับเริ่มกันที่ราศีเมษครับปีนี้เปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะครับเป็นราศีที่มีโอกาสนะครับที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับโอ้โหเรียกว่าสมองค่อนข้างแล่นไอเดียเกิดค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีความคิดริเริ่มที่ค่อนข้างมากด้วยความคิดสร้างสรรค์นะครับโอ้โหเรียกว่าหลั่งไหลออกมาพลั่งพลูออกมานะฮะคุณอาจจะเรียกว่ามีไอเดียใหม่ๆนะครับอย่างที่บอกไปว่าหลายคนนะครับก็ถือเป็นโอกาสที่ดีครับในการที่จะไปเสริมไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆให้กับชีวิตนะครับแล้วก็ทำชีวิตนั้นให้ทันเทคโนโลยีนะครับหรือว่าปีนี้ใครที่มีเกณฑ์ที่จะศึกษาต่อเรียนต่อนะครับก็ถือว่าเป็นปีที่ลงตัวมากกับด้านของการศึกษานะครับมีอะไรใหม่ๆให้เพิ่มพูนทักษะของชีวิตครับไม่แน่นะครับเรื่องของการเพิ่มพูนทักษะในชีวิตนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณนั้นค้นพบอาชีพใหม่แล้วก็ทำเงินให้กับคุณได้เลยครับ สำหรับปีแห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับของราศีต่อไปนะครับนั่นคือราศีพิจิกนะครับเรียกว่าตั้งหลักกันมานานครับในปีที่ผ่านมาปีนี้อยากจะย้ายงานอยากจะย้ายอยากจะปรับเปลี่ยนอยากจะโยกย้ายต่างๆนะครับหลายคนบอกว่าเล็งแล้วว่าอยากทำอาชีพใหม่ๆนะครับปีนี้ทำได้เลยนะครับโดยเฉพาะคนที่ถือว่าอายุน้อยนะครับแล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนะครับครั้งนี้ถือว่าจะสร้างตัวกันได้ทีเดียวนะครับเรื่องของการเงินการทองมีโอกาสที่ดีนะครับเข้ามาแล้วนะฮะปีนี้ก็อาจจะเป็นปีของสายมูนะครับของคนราศีพิจิกนะครับมีโอกาสเดินทางสายมูสายพิธีกรรมนะครับมากกว่าปีก่อนๆด้วยนะฮะและรับรองว่าปีนี้ถือว่ามูแล้วสำเร็จตามที่คุณอธิษฐานไว้แน่นอนครับ ราศีที่มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะสำหรับในปีนี้ครับนั่นคือราศีมังกรนะครับการเปลี่ยนแปลงชีวิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเป็นช่วงเวลาของการเติมเต็มนะครับหลายสิ่งในปีที่ผ่านมาหลายคนยังขาดหลายคนขาดเงินหลายคนขาดความสุขหลายคนขาดความรักนะครับปีนี้จะเป็นปีแห่งการปรับสมดุลในทุกๆด้านของชีวิตนะครับอะไรที่เคยหายไปปีนี้กลับมาเติมเต็มเข้ามาและมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีด้วยครับแต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับใครที่อาจจะมีมากจนเกินความจำเป็นในปีที่ผ่านมาถือว่าปีต่อไปนะครับคนที่เกิดราศีมังกรที่มีมากเกินความจำเป็นเนี่ยจะเป็นปีแห่งการปรับลดนะฮะลงมาหรือว่าอาจจะเรียกว่าอย่างที่บอกครับปรับสมดุลให้กับชีวิตนะครับเดินทางสายกลางมีไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะครับแม้กระทั่งการได้คู่ชีวิตนะครับมาเติมเต็มนะครับเป็นสิ่งที่หลายคนได้เฝ้าหวังนะในเรื่องของความรักปีนี้ก็จะมีโอกาสข่าวดีมากๆในเรื่องของความรักนะฮะคบกันมานานครับเรียกว่าเติมเต็มความสุขด้วยการแต่งงานและลงเอยด้วยดีของชีวิตครับ